ตีหลังมา โบะบนต่อไหมบนต่อไหมโอเคผมจะปิดหน้าต่างตามว่ะ อ่าไม่ได้กั้นนะผมแต่เราวิ่งไวอยู่เพราะว่าเราพอดีอยู่ในเกียวกาดมันก็เลยไม่กั้นอืมโบะแต่ผมพูดจริงๆนะคนนี้เหมือนจะ มีของหน่อยๆอย่างเงี้ยดูดิเอ้ยวิ่งไวอยู่ มาดิเพื่อน บล็อกโอ้โหจะบล็อกไม้ทั้งหน่อยไม่ทันเฉยเพื่อนโอ้โหเรามีกั้นหน้าต่างผม มันจะแบบมันจะโคตรโหดไปธรรมดาหลอกได้ไหมเนี่ยไป อืมเดี๋ยวปีเราดีอยู่ perk ปลดเปลื้องหนึ่งใน perk ที่ผมจัดให้เป็น perk ที่กากที่สุดในเกมเพราะเงื่อนไขที่เราจะวิ่งไวได้นั้นคือเราต้องทำ damage กับเซอร์ก่อนแล้วก็ไปโดดหน้าต่างตามเซอร์ถึงเราจะได้ buff ให้วิ่งไวขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสิบวิคือเงื่อนไขมันโคตรยากเลยไอ้ไปเล่น perk เอเลี่ยนดีกว่าตีและวิ่งไวเหมือนกันแถมเทพกว่าด้วยโอเคแต่คลิปนี้ผมจะทำให้มันดูเก่งขึ้นกันดีกว่าโดยใช้ perk นี้ combo กับโดดหน้าต่างไวของเวกน่าที่จะให้เราโดดหน้าต่างตามเซอร์ไวขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ perk นี้จะมีโทษทำให้เราโดน stun นานขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกันแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นโดดหน้าต่างไวขึ้นของเวสเกอร์อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ combo กับ add-on ตะขาบที่เมื่อเราโดดหน้าต่างตามเซอร์ตอนอยู่ในโหมดเกี้ยวกาดหน้าต่างนั้นจะถูกกั้นเวลาสิบวิเหมือน perk ฉงนเลยแล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะมีพุ่งไวขึ้นอ่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กับเสาขาวถ่วงเกมเนาะแล้วก็ผมก็จะนำ perk ปลดเปลื้องเนี่ยมาเล่นกับตัวลีเจียนอีกตัวหนึ่งด้วยแต่ลีเจียนจะเปลี่ยน perk เป็นถ่วงเกมสองอันแล้วก็เอเลี่ยนปางห้ามญาติที่ถูกปรับมาใหม่ด้วยให้ถ้าเกิดเซอร์บาดเจ็บและอยู่ไกลสุดจะเผยออร่านานขึ้นเป็นแปดวิแล้วก็จะติดไม่รู้ตัวนานขึ้นเป็นหนึ่งนาทีเลยบอกเลยว่าแจ่มสุดๆเลย perk นี้และก็ add-on ที่เอาไปเนี่ยสีม่วงถ้าเกิดเซอร์ฟื้นฟูตัวเองจากแผลลึกอ่ะเขาจะถูกเผยออร่าเป็นเวลาสี่วิแล้วก็ add-on แดงจะเป็นโดดมาละไม้แตกเนาะโอเคก็จะมีตามนี้ดูที่เกมกันดีกว่าป่ะ Let's go dude คลิปนี้มีสปอนเซอร์นะครับร้านโฮลิไสตัวแทนจำหน่ายหูฟังที่เทพที่สุดสั่งซื้อง่ายจัดส่งไวเลือกได้เลยไม่ว่าจะเล่นเกมหรือฟังเพลงหูฟังบลูทูธหรือ wireless ก็มีครบถ้วนทุกสไตล์และอย่าลืม โค้ดPeeyin รับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทเมื่อซื้อครบ สองพัน บาทนะครับ ออกดังคาบองเฉยเลยเอ้ยนี่ไงเจอแล้วคนหนึ่ง อืมไอ้เพราะโหกัดคำนึงก็ไม่ได้หลอกก่อนรอบนึงแล้วก็กัด <laughs> อันนี้ผมหลอกไฟได้กับจังหวะอย่างนี้เนี่ยนะ โอเค เพื่อนจะวนไหมตรงเนี้ยหรือจะฉีกเข้ามาเล็กตึงๆ เพื่อนโดดไปดิหน้าต่างกันแหละโอเคเพื่อนเอาดิโดดกลับไปอ๋อปาดเปียวก็เลยบอก ก็เลยกล้าฉีกกล้าจัดขนาดนี้ มาดิไอ้อ่าเพื่อนพับไม้ดิเออเรียบร้อย อุตส่าห์ได้แบบได้ทำ damage กับคนแรกได้แต่ดันแต่ว่า ไม่ได้โดดโอเคไม่โดดก็ตามนั้นผมนี่มาไล่คนนี้ก่อนดีกว่า มาเปลี่ยนเป้าหมายก็ได้เรามาไล่คนเดิมนานก็ไม่ได้ไม่ดีเหมือนกันอ่าตอนนั้นมีคนปั่นอยู่ อ่าออกมาไหนวะเนี่ย กะจะใช้จังหวะแบบ อะไรนะแบบเขาบอกให้เดิมอย่างเงี้ยมาเพื่อนตรงนี้ได้ปะเนี่ย โอเคได้ได้แล้วผมอย่างงี้มาเพื่อน กั้นหน้าต่างมา เห็นป่ะเคยเห็นป่ะเคยเห็นใครได้กี่ตัวจริงเสียงจริงป่ะ <laughs> เฮ้ยปั่นคู่ โอเคเอาไม่ได้ปั่นคู่ฮิวคนหนึ่ง ระเบิดบ้านใหญ่โอเคแล้วระเบิดยิงเฉยอืมอ่ามาตรงนี้แล้วก็เอ้ยเดี๋ยวพี่ไปโดนโอเคแล้วก็ตรงนี้เอ้ยได้เฉยเดี๋ยวโอ้โห เจ็บอยู่แล้วยังจะมากล้าช่วยโอ้โหบางทีก็สุดจัดเกิน ไปอืมอยู่ดีก็ได้คนแบบฟรีๆเฉยเลย อ่าแล้วก็เห็นโอเคคนนั้นไม่ไม่ยุ่งแล้วกัน แล้วก็อะไรนะเมื่อกี้ผมแขวนเสาขาวไปแต่เครื่องนี้ไม่ได้ระเบิด แปลว่าแบบอุ้ยเดี๋ยวตัวไหลเฉยแปลว่ามีคนนึงปั่นอยู่แค่ไกลแหละ แล้วคือปั่นเครื่องไหนก็ไม่รู้ไม่ใช่เครื่อง อ่าตรงนี้ด้วย ไอ้ ขอแบบขอกัดหน่อยเดี๋ยวโอ้โหใกล้เกินก็กัดไม่ได้เลยเดี๋ยวอ่า skill หมดพอดีโอ้โหโอเคติด bug แล้วผม คือถ้าเกิด skill หมดพอดีอ่ะมันจะติด bug อ่ะคือแบบบางทีอ่ะเดี๋ยวทุกคนดูดิดูผมเดินดิดูผมเดินดิเดินแบบโคตรหนืดเลยโอเคปิด skill ก่อนปิดปิด skill ก่อน มันเดินหนืดมากเลยอ่ะ คือแบบมันไม่ควรจะหนืดขนาดนี้เว้ยโอเคมันตีหลังมา โบบนต่อไหมบนต่อไหมโอเคผมจะปิดหน้าต่างตามว่ะ อ่าไม่ได้กั้นนะผมแต่เราวิ่งไปอยู่เพราะว่าเราพอดีอยู่ในเกียวกาดมันก็เลยไม่กั้นอืมโบอ่าคนนั้นฮิวเก้าเก้าก่อนด้วยอ๋อจะบล็อกเพื่อนคือฮิวเก้าเก้าเพื่อที่จะมาบล็อกเพื่อนรอบหนึ่งแล้วมันก็หลุดไปเนี่ยอย่าหลุดนะเอ้ยตกใจหมด โอเค มั่นใจตัวเองขนาดนั้นเพื่อน <laughs> มั่นใจตัวเองเลยขนาดนั้น เอ้ยคนนี้ปล่อยตายเหรอโอเคโอเคเอาดิมีคนจะโยนเกียร์แล้วอะเจอเซตนี้เข้าไป <laughs> คือเขาปั่นไฟก็ไม่ได้เลยทุกคนปั่นแบบไม่ได้จริงเครื่องมันห้าเครื่องอยู่เลยน่ะอ๋อโอเคมีคนมาช่วยทันอยู่ มาแล้วคนไปช่วยหายไปไหนเอ้ยคนนี้ปล่อยตาย อืมโอเคผมอ่าเอาสารนาเกี้ยวกากันนะอ๋อเครื่องนั้น อ่าเพิ่งเพิ่งติดไปโอเคผมมาไล่คนนี้ก่อน มาไอ้ไปไหนเอ้ย ปีนตามเลยมาดิเคยเห็นป่ะเคยเห็นสเต็ปได้ป่ะ ตามเพื่อนต่างกันด้วยดิไม่ได้ใส่สงวนด้วยแต่กั้นได้ไงนะ อืม add-on โคตรขี้โกงเลยไงล่ะ อืมแทงหลังเฉยเลยโอ้โหดูไม่มีแล้วนะคือเห็นเล่นอย่างนี้เดี๋ยวก็ไม่มี โอเค ตามมาแล้วก็ moonwalk กลับมาเคยเห็นป่ะ <laughs> ตอนแรกนึกว่าเอดาคนนี้จะโยนเกมสุดท้ายก็คือยังแบบใจสู้อยู่ก็ นับถือใจเขาเอ้ยตัวเด้งไปไหนวะน่ะอ่าเพชรเพชรเฮ้ยดีดีคนนี้อยู่นี่ โอเคขอ ขอกัดคำหนึ่งเอ้าว่าจะขอกัดคำหนึ่งทำไมคนนั้นตัวไหลอยู่วะเนี่ยมา โอเคคนที่ไม่ได้เป็นคนที่แข็งแรงเนาะเราไม่ได้บัฟอ่าโดดแล้ววิ่งไวอ่ะ ก็เสียดายอยู่เฮ้ยคนนี้ฉีกเว้ย หมาไอออกไปไหน ตามว่ะ อืมเฮ้ยบ้าเพื่อนปีนโคตรไวไปดิ คนนี้แทงหลังปะเนี่ยผมลืมคิดเลยเพิ่งลงฮุกมาอ๋อไม่ใช่โอเคคิดว่าคนนี้ก็ตายแล้วปะจำไม่ได้ โอเค ตายแล้วจริงโอเคคนแรกไวอย่างนี้ก็ถือว่าน่าจะแบบโอเคแล้วเอ้ยซีโอพ่อหนุ่มเทสดีคนนั้น หันหน้ามา อืมกินมาก่อนทีนึงโอเค คนนั้นเขาฉีกกับผม ฉะนั้นก็ตามเลยอ่าตรงนี้มีหน้าต่างให้ดูปะเนี่ยโหไม่มีเอ้ยตรงนี้ใครปั่นวะเนี่ย ไอ้ โอเค อ่าโอเคผมจะมาทางนี้เอ้ยเดี๋ยวใครเนี่ยอยู่ดี เจอคนนี้อ๋อคือผมมาตรงนี้ไม่ใช่นะผมจะมาโดดหน้าต่างนี้ผมนี่ โดดต่างนี้แล้วก็ มีอีกห้าเปอร์เซ็นต์เอ้ย เอาอะไรวะน่ะ อ่าเพื่อน ปีนตามไปเลยเพื่อนเรายังวิ่งไวอยู่นะ โดดไหมหน้าต่างโดดไหมเอ้ยไม่ยอมโดดด้วย หลอกรอบหนึ่งอ้าวโดดจริงเลยโอ้โหไม่งเอ้ยดูว่าจะแบบดูว่าจะมีเชิงหนามากกว่านี้ โอเคเพื่อนฉีกไปดิ อ่าโอเคเรามีโดดหน้าต่างไวอยู่นะ ทันปะเนี่ยทันดู อืม อันนี้ขนาดว่าคำคนตายแล้วคนหนึ่งแล้วมีคนแบบเหมือนจะโยนด้วยนะยังเหลือสองเครื่องได้อยู่อะคือแบบตีนี่สุดยอดมาก อ่าเมื่อกี้เป็นเครื่องกลางแมปที่ติดนะผมเขาปั่น อ่าปั่นไฟกันดีอยู่นะคือถ้าเกิดเอ้ยเห็นหัวคนไม่ใช่ไม่ใช่คือถ้าเกิดปั่นกลางแมปติดก่อนอย่างเงี้ยคือผมก็จะเริ่มแบบเล่นยากละมาผมว่า เซตที่แบบ โดดต่างแล้ววิ่งไวไม่ได้ได้เล่นแล้วคือไม่มีใครแบบแข็งแรงเลย ไม่มีใครไปฮิวไอดีเลยโอเค คุยตายแล้วผมเอ้ย โดดจริงกันแหละโอเคหลอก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 แล้วก็ปีนตามไปเคยเห็นปะ เคยเห็นใครตะกี้ปีนตามไปขนาดนี้ป่ะตีป่ะ คาตากิอะไรวะอืมคาตากิไม่มีจริงลิเซตหากที่ของจริงโอเคอันนี้มันช็อตอยู่อ่านี่ไงกำลังจะบอกผมจะลองไป ไปเช็คกันนั้นเอ้าเพื่อน อืมขอเติมสถานะแก้วกราดก่อนถึงแม้มันจะไม่ต้องแบบ อ่าจำเป็นขนาดนั้นก็เถอะ คนนี้จะเข้าจุดเด็กครับผมมาผมต้อง รีบแบบรีบตามก่อนเอ้ยปีนตามดีกว่าครับผมไวกว่าเยอะ ซ้ายขวาอ๋อออกมานี่ออกมานี่ เต้อ่า เต้โอ้โหแป๊บเดียวชิดหลังแล้วอ่ะโดดดิเออเรียบร้อย คนนี้ก็ ตายแล้วปะอันนี้จำไม่ได้จริงโอเคถ้าเกิดเขาตายก็ นะเนาะ คือด่านที่ถ้าเกิดมันมีคนเนียนอ่ะเราหาแทบไม่เจอผมมันพุ่งมันเยอะอ่ะ เอ้าอยู่ดีไปเจอคนนี้เฉย อืมมันขอกัดคำนึงดิเอ้ยเฮ้ยมันจะขอกัดคำนึงไม่ได้เฉย อะไรวะเนี่ยอยู่ดีเกมบั๊ก อ่าหลุมตรงนี้ปะเนี่ยโอเคไม่ใช่ครับผม อืมโอเคแล้วเราโดนตันดันขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากเพื่อนที่เรามา ให้ตายเถอะเพื่อนขอ ขอกินคำหนึ่งเดี๋ยวไม่เคยจะกินได้เลยอะไรวะ <laughs> เกิดแมวเลยขึ้น อ่าโดดตามคมไหมคนนี้ โดดหน้าต่างก่อนคมคม โอเคว่าจะโดดหน้าต่างตามนะโอเคไม่ทันนะผมเขา เขาฉีกละเดี๋ยวเพื่อนไม่ยอมโดดไม้ล่ะไม่ยอมพับไม้ล่ะ อ่าผมจะต้องใช้บาลาตีเขานะเพราะว่าไม่งั้นคือเราแบบเรา แย่แน่ผมถ้าเกิดพังไม้อะ ไอ้ไม่ยอมโดดด้วยโอ้มั่นใจตัวเองเกิน ไอ้เดี๋ยวว่าจะจับหลังโอ้โหปิงผมแบบอย่างโคตรแย่เอาไปดิ อ๋อเดี๋ยวนะคนที่ไม่ติดแผลลึกก็เลยแบบปีนตามไม่ได้เดี๋ยวนะนี่วิ่งกันมาแบบ รอบแบบจะรอบหนึ่งกันนะแล้วหลุมอยู่ไหนเนี่ยผมยังไม่เจอหลุมสักที่เลยเนี่ย <laughs> คือแบบเขาก็หาไม่เจอผมก็หาไม่เจอ ทั้งที่ผมพลาดอย่างเยอะเลยอะ มามาดีมามาโมลิที่แบบสว่างสว่างหน่อย ลิสติจะได้แบบเฉิดฉาย แหวกท้องคนเทสดี ผมว่านะอ่าตะกี้เนี่ยมันไม่มีเสื้อใส่ใช่ไหมแล้วเวลาแหวกท้องมันดูสยองแปลกๆกันไปดูดิ โอ้เพิ่งรู้ว่าแต่ละคนตานี่ใส่อ่าสปินสปินอ๋อปาดเปียแล้วก็คนที่ตายยากมีคนใส่สามเปอร์เซ็นต์มาหนึ่งคนสองคนโอ้โหก็ว่าทำไม อ่าเซเบิลถึงแบบวนโค้มโคมโอเคตาแรกจีจีสนุกมาก อืมกระดานนี้มันจะมีหน้าต่างสักกี่ที่กี่เชียวมีหนึ่งมีสองคือน่าจะ น่าจะแค่นั้นเลยจริงๆทุกคน แล้วผมจะเอาจังหวะไหนไปแบบไปโดดตามเซยดีไหมเนี่ย โอเคไปเล่นจังหวะใหม่อะไรกัน ไม่รู้จะจะได้ปะเอ้ยแล้วตึกเปิดฝั่งนี้ ฝั่งที่ผมรู้สึกมองว่าที่โกงชิบหายนะอ่าด่านเนี้ยโอ้แล้วคนอยู่นี่ก็สองสามหน่อโอเคว่าต้อง ต้องแบบต้องตีแบบกระจายก่อนนะไม่งั้นนี่ อ่าเซิร์ฟปั่นไฟตรงนี้ฟรีแน่ครับผม นี่เพื่อนโอ้โหนี่ก็แบบ รีบเกินอ่า น่าจะน่าจะน่าจะกัดไปนะไม่น่าปล่อยเลยอันนี้คือประมาทล้วนๆลืมว่าตรงนี้ไม้อยู่เอาเดี๋ยวโอเคมานี่ ลงมา กัดเออก็จะกัดคนหนึ่ง ยากเย็นชิบหาย มาเพื่อนไม้อยู่ฝั่งไหนโอเคไม้อยู่ฝั่งนี้ เขาจะอ๋อจะเล่นนี้เฉยเอ้ย มาดิเพื่อนเพื่อนเลยก่อนก็ไม่รู้แต่แต่ได้เหมือนกัน <laughs> โอเค โอ้เพิ่งเห็นว่าเสาขาวมาเกิด อ่ากองอยู่โซนนี้หมดแล้วก็อยู่ข้างล่างอันนึงเอ้ยสองอันดิโอ้นี่ยากเลยเนี่ย โอเค ไม่รู้เป็นเครื่องไหนที่แบบใกล้ติดด้วยนะโอเคไป กำแบบก่อนดีกว่า คือตัวเนี้ยกำแบบน่ากลัวมาก โอเค กำแบบปะ ไม่รู้นะอ๋อตรงนี้เองตรงนี้เอง โอเคไม่รู้ได้ปะเนี่ยตรงนี้ โอเคเพื่อนเอ้ย เดี๋ยวก็จับไม้ตัดหน้าเราอย่างกลัวชิบหายเลย มาเขามาเล่นห้องเทพแล้วผมน่าจะได้เล่นป้านี้เอ้ยไม่ยอมมา จะฉีกโอ้โหเดี๋ยวฉีกตรงนี้เพื่ออะไรเนี่ย คือมั่นใจในตัวเองในขนาดนั้นเอ่อทุกคนดูดิทุกคนเนี่ยเสาอันนี้อยู่ด้านนอกนู้นแล้วก็เสาขาวอีกสามอันไปกองอยู่โซนนู้นหมด ผมไม่น่าจะได้แขวนดีๆอ่ะ อืมแขวนไว้ก่อนไม่เล่นก็ไม่เอาก็ได้มาทืบธรรมดาก่อนดีกว่า คือผมว่าอย่างที่ผมพูดจริงนะตายได้เล่นยากได้เซตแบบโดดต่างตามไปไวเนี่ย เออว่าแต่นี่อะไรใครอ๋อนี่ไงเจอละกูผ้าลอยใครเพื่อนอ่า โอเคแล้วก็ อืมกินมา จะ trade เพื่อนก่อนไหม อ๋อถึงว่าจะ trade เพื่อน มาเพื่อน ช็อตว่าต่างไวอ่ะขอสักทีหนึ่งได้ไหม <laughs> คือแบบไม่คิดจะโดดกันเลยเหรอ คือที่ไม่คิดจะโดดกันแบบกันเลยจริงตอนนี้ มีจะต่างตามอ่ะเพื่อน <laughs> มาดิเพื่อนเราวิ่งโคตรไวอะมา กลับมาแขวนกลางแบบใหม่ก็ได้ อืมอ้าวคนนั้นแตะเครื่องไปแล้วแปลว่าอะไรเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะโอ้คนเด็กคนนี้เฉยโหรีบปิด รีบปิด skill อันนี้แบบเฉยเลย ตอนนี้ผมลิ้นจะเริ่มผัดพันกันชิบหายละอืม คือผมไม่เห็นคอเด็ดไงคือตอนแรกนึกว่าแบบ ไม่มีใครปั่นแล้วอะไรอย่างนี้ โอเค ก็ moonwalk กลับมา moonwalk อีกทีนึง เอ้ยโหไว้ใจเต็บแบบตีปิงหน่อยโอเคหรอว่าจะพังก่อนให้เขาฉีก เอ้ยไม่ยอมฉีกด้วยโอ้โหโอเคพังก็ได้ผม อ่าทางไปมันมีไม่กี่ที่เองนะอ๋อจะมาเล่นตรงนี้ เป็นคนแบบคนเก่งอีกแล้วอ่าคืออะไรเพิ่งติดเอ้ยไม่ยอมพับไม้ อ๋อกะจะเล่นแบบ อ่าวนรอบยาวเอ้ยพุ่งตรงนั้นคนนี้อย่างคมมากเลยคนเนี้ย อ่ะเด็ดๆเพื่อน เครื่องบนอ่านี่ไงกำลังโอ้โหพูดไปทางจบเลยว่าเครื่องบนจะติดไหมติดจนได้เฉย โอเคว่าวงแขวนเสาขาวไม่น่าจะมีใครแบบ อ่านี่ไงกำลังจะบอกไม่น่ามีใครปั่นเดียวนะนี่ปั่นแยกกันปิ้งปิ้งปิ้งเลยโอ้โห เนี่ยว่าคือผมพลาดแขวนจังหวะเสาขาวไปแค่แบบแค่สองสามคนเองอะ คือแบบเกมพังขนาดนี้แล้วอะ จากที่แบบเอ่อจากที่ได้ถ่วงเกมดีๆอ่าโอเคโซนนู้น โซนนู้นมันมีคนฉีกไปแล้วผมไม่ไม่ตามแล้วกันอีกอย่างตอนนี้คือเซิร์ฟทุกคนเจ็บหมดอยู่ละ อ่านี่ไงเพิ่งหายเจ็บไปคนนึง ผมว่าเขาน่าจะไป regroup กันโซนนู่นโอเคผมจะนี่ไงว่าละเดี๋ยวเขาก็ต้องมา เนี่ยผมจะคุมโซนอยู่แต่โซนนี้นะผมว่าไม่น่ามีใครมาเร็วนี้นี่ไง regroup อยู่นู่น โอเคผมรู้ตำแหน่งเขานะว่าเขา regroup ไหนอะโอเคเพื่อนขอกัดก่อนสักทีนึง เอ้ยเดี๋ยวกัดไม่ได้โอเคแต่ได้สนาเกี้ยวกัดมาก็โอเคละอ่าเจ๊กเจ๊กกำลังฉีกมา โอเคตอนนู้นมีเครื่องปั่นอยู่แค่เครื่องเดียวผมไม่ไปละมาผมจะมาเล่นอยู่แต่โซนนี้ โอเคทุกคนเจ๊กอ่านี่ไงเจ๊กต้องมาผมผมไม่ตีนะถ้าเกิดผมตีอ่ะคนนั้นจะอ่านี่ไงมันจะไปแบบ มันจะไปดึงเพื่อนก่อนเฟสสองทัน มาไอ ออกไปไหน ออกไปไหนอืมปิดมาเพื่อนพับดีไหมเออ มาเพื่อนฉีกไปไหนต่อ อ่ารู้สึกว่าไม้เทพๆตรงนี้จะไปหมดแล้วครับผม คือแบบแทบไม่แทบไม่เหลืออะไรจริงมาเพื่อนโดดดีหน้าต่างโอเคไม่ยอมโดดด้วยนะ เฮ้ยขวดโอ้โหหน้าตีไปเลย อันนี้พูดเลยว่าคือหน้าหน้าตีไปเลยจริงอันนี้ มาเพื่อนเอาไง เอาไงต่อ โอเคโดดปะเอ้ยไม่ยอมโดดด้วยโอเคพังก่อนก็ได้ผม เพราะว่าข้างหลังไม้เทพๆก็น่าจะไปหมดละ เพื่อน balance หรอโดดมาอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ balance แต่การแบบมีไม้อยู่ตรงเนี้ย อ่ามีคนปั่นไปเนี่ยตรงนี้ ล็อก อ่าโอเคลงไปหนึ่งปานกลาง พับ ไอ้เบี้ยพับโอ้โหเป็นคนแบบเก่งอยู่แล้วแต่ละคน อืม อ่าติดอยู่ได้เครื่องนู้นอืมสุดยอดมาก โดดต่างไหมจิตรอดเพื่อน ปีนต่างตามมา เอ้ยมันรู้ได้ว่าเราแบบ ใช้สเต็ปแบบปีนตามบ่อยเกิน ไอ้เพื่อนขอฝรั่งฝรั่งทิ้งดิเอออ่าพูดได้เลยว่าตอนนี้ผมแพ้ไปแล้วครึ่งตัวเพราะอะไรได้ปะ โอเคเพราะว่าผมเพิ่งได้แขวนเสาขาวคนนี้ก็เอาตอนเนี้ย โอเคดีไปก่อน แต่ว่าเซอร์น่าจะปั่นน่าจะเครื่องข้างบนปะ หรือเครื่องข้างล่างวะมันคือไม่มั่นใจเหมือนกันนะโอเคขอมาเช็ค อ่าข้างบนก่อน มีปะเนี่ยบนนี้ ไม่น่าไม่น่ามีได้อยู่ข้างล่างก็แหละ นี่ไงจะติดแล้วน่ะแป๊บเดียวเองนะ คือแป๊บเดียวคือแบบจะจะติดแล้วจริงน่าจะปั่นคู่แหละคือถ้ามันจะแบบถ้ามันจะไวขนาดเนี้ย โอเคเห็นรอยคนตรงนี้พับที่เพื่อนเออ คือถ้าเกิดผมเจอคอเดตอ่ะผมจะไล่คอเดตแบบสุดเลยเพราะว่า คอเดตอ่ะคือเขาแบบเขาขีดละ โอเคผมตีคนนี้เสร็จแล้วผมต้อง ต้องกลับมานะเพราะว่าเครื่องข้างล่างเนี่ยมันจะแบบ มันจะติดเต็มทีละ นี่ กว่าจะเจอชิบหายโอ้โหหานานแบบนานมากว่าไอ้ไปไหนอ๋อฉีกต่อเฉย โอเคหลอกก่อนทีนึงได้ไหมเนี่ยข้างหลังมีไม้อยู่นะแต่ไปแล้วผม เนี่ยคนนี้เป็นคนที่มีความมั่นใจตัวเองสูงมากนะโอเคเพื่อนไม้ข้างหลังเนี่ยไปแล้วน่าจะล้มแล้วผมไม่น่าจะจะรอดถ้าเกิดนายไม่มีแบบ อืมถ้าเกิดนายไม่มีขวดหรือว่าอะไรอะนะคนนี้พยายามกดขวดแต่ไม่ทันนะผมโอเคคนนี้ตายแล้วแล้วก็เคยแขวนเสาขาวไปด้วยอืมเรียบร้อยกว่าจะตายไปทุกคนอย่างเหนื่อยใช่ไหม ติดปะเนี่ยเครื่องนี้ ถ้าเกิดเข้ามาฝืนปั่นนี่ผมก็ชิบหายเลยนะโอเคมาปั่นต่ออยู่ผม ผมว่ากำแบบมีคนเนียนปั่นอยู่โอเคเขาไม่ได้ฉีกอ่าไปที่อื่นว่ามาได้ที่ทำแบบก่อนดีกว่าผม เนี่ยจะติดแล้วนะตรงเนี้ย โอเค กินมาก่อนรอบนึง โอ้จนได้โอ้โห ลุงนี้เอาโนวันมาก็ดีถ้าเกิดรู้ว่าเขาจะแบบ ถ้าเกิดรู้ว่าเขาจะเล่นกันอย่างเงี้ยเอาแล้วข้างบนใครพับไม้อะไรวะเนี่ย เพื่อน เอ้ยวิ่งมุนบอกมาจะมา จะมาพับแต่มันไม่ทันใช่ไหมเพื่อนคิดพังก่อนผมว่า เอสได้เปิดประตูนู่นอยู่แล้วก็เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงใครนะ ได้ยินเสียงเจคนะนี่ไง บอกแล้วได้ยินเสียงเจคจริงข้างหลังไม้เพื่อนแต่ทำไมเขาไม่ยอมแบบ ยอมพับวะน่ะอ๋อจะเล่นไม้นี้ พับ อืมไม่มีการชงเชิงแล้วนั่นแหละมาแล้วเอสผม เอสผมอยู่ไหน เอสอ๋อนี่ไงเจอละ เจอรอยละแต่ เขาอ๋อนี่เขาอยู่ที่ มาไอ้จะดึงเพื่อนก่อนไหม โอเคว่าผมเขาต้องดึงเพื่อนก่อนแน่ เอ้ยเพื่อนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเพื่อนอะไรเนี่ย กว่าจะได้คนนึง อย่างโคตรยากเลย โอ้มีสามเปอร์เซ็นต์ ไม่ก็คือเราจะอยู่ช่วยรันแหละที่แบบถ้าจะดึงได้ขนาดนี้นะ โอเคเพื่อนมาเพื่อนเอ้ยไม่ยอมแบบนั่นด้วย อืมไม่ยอมพับไม้ด้วย เสียดายตานี้ใช้ perk ได้ไม่คุ้มเท่าไหร่คือแม้กระทั่งเสาขาวที่แบบใช้ไปแค่สอง stack เองอ่ะอีกสอง stack คือไม่ได้ใช้เครื่องติดบทก่อนอย่างแย่ใช่ไหม อ่านี่ไงเห็นคนอยู่ข้างหน้าแล้วผมมา เปดาผมเจอละ อ่าสปินด้วย เดี๋ยวสปินจริงมันจะไปวิ่งไวอย่างเงี้ยวะเนี่ยโอเค ปีนมา ตรงหลังทำไว้เนี่ยเอ้ยได้เฉย อืมโอเคสไลด์ไม้แตกไปก่อน มาผมก็มาหาคนนี้ แล้วมีคนวิ่งตามหลังผมอยู่เนี่ยตอนเนี้ย คือมีคนวิ่งตามหลังผมอยู่จริงหมายว่า จกไปก่อนรอบนึงอ่าเพื่อทำงานต่อป่ะว่าเพื่อทำงานต่อแน่เลย โอเคเพื่อนไม่ให้โดดอะ <laughs> ไม่ให้โดดอะมาดีป่ะโอเคเพื่อนโดดมาเรียบร้อยอย่างนี้ อืมจกหลังมาโอเคว่าไม่ได้มีใครได้ปัดหรอกผมว่าผมแขวนนี่ก่อนเอ้ยคนนี้เอ้ยเดี๋ยวเฟซดังโทษโทษ คนนี้นี่ perk เอเลี่ยนปางห้ามญาติเราทำงานสักทีแต่ผมพูดจริงๆนะคนนี้เหมือนจะมีของหน่อยๆอย่างเงี้ยดูดิเอ้ยวิ่งไวอยู่ มาดิเพื่อน บล็อกโอ้โหจะบล็อกไม้สักหน่อยไม่ทันเฉยเพื่อนโอ้โหเรามีการตาผม มันจะแบบมันจะโคตรโหดไปธรรมดาหลอกได้ไหมเนี่ยไป อืมเดี๋ยวปิงเราดีอยู่ โอเคมีคนมาดึงแล้วผมผมขออนุญาต อ่าจิ้มเฮ้ย อ๋อนี่ไงก็ว่าก็ว่าหายไปไหนเพื่อนโดดตู้คมปะ โอเคไม่เอาแล้วผมว่าผม มาอุ้มคนนี้ก่อนขอแบบเดี๋ยวไม่เทสดีไหนๆก็ลบได้ละอ่าเครื่องแรกติดจนได้โอ้โหอันนี้ผมไม่ได้แขวนตะขอขาวแค่แบบรอบเดียวเองโอเคตรงนี้ไม่ได้มีใครได้ปั่นหรอกเพราะว่ามาช่วยคนหนึ่ง แล้วก็ปั่นคนหนึ่งแล้วก็เพิ่งโดนแขวนคนหนึ่ง โอเค คนเจ็บที่อยู่ไกลสุด อยู่ที่ตู้เลยเอาหายเอาเอาไม่ไม่เจอไปว่าไอ้คนนั้นคนนั้นน่าจะมือถือผมอ่าหมายถึงข้อเด็ดอะเอาว่าเขาเพิ่งลงฮุกมาแล้วก็ไม่เห็นออร่าด้วยโอเคแต่ตรงนี้นกบินอ่านี่ไงนี่ไงเห็น ออร่าทีมาดี โอเคขออนุญาต รอก่อน รอ เต้อืม <laughs> ได้กี่โมงก่อนวะเอ้ยสปิน ก็ว่าโอเคเดี๋ยวเอาต่างคมๆมา เพื่อนเอาเดินติดรัวๆอย่างนี้น่าจะไม่รอดแล้วผม เดินติดรัวๆเฉย โอเคมันน่าจะถึงเวลาที่ผมต้องแขวนตะขอขาวบ้างแล้วผมไม่งั้น ผมชิบหายแน่อ่าแล้วผมเจอเอด้าคนนี้อีกแล้วเอ้ย พ่อหนุ่มคนนี้เอ้ยสปินโอ้โหสปินทุกคนเลยอ่ะทุกคนตายเนี่ย คือแบบอย่างเซ็งยิ่งหายโอเคมี อ่าอ่าคนนี้กำลังมาช่วยนี่ไงขอเพื่อนขอ จิ้มกับสักรอบหนึ่งเพื่อนพับตีไม้น่ะ อ่ามีใครมาปะตอนนี้ ยังไม่มีใครมาเลยผมว่าคนที่แทงหลังชัวร์ผม ไม่ไรผมมันมันเสียเวลาเกินขอคุ้มๆก่อนแล้วกันมาอ่าคนนั้นมาฮิวตัวเองอยู่ตรงนี้สวัสดีเพื่อน จีที่แบบแอนม่วงเรายังแผงฤทธิ์อยู่ หลอกมาก่อนรอบหนึ่งอ่าผมจะให้เขาเสียไม้อะไรกันไม้โหดด้วยผมไม่งั้น งั้นผมก็แบบแย่แน่ โอเคผมก็ จิ้มเลยแล้วก็ไปหา อ่าคนพวกนี้ก่อนจริงๆควรไล่สุดนะไม่ควรแบบไม่ควรมาทำอะไรอย่างนี้ เฮ้ยสปีดอีกคนละอ่า โอเคเพื่อน มานี่เพื่อนขอได้ประมาณนะเอ้ยไม่ยอมพับไป โอ้โหเลยจะเชื่อ คือมั่นใจว่าแล้วตัวเองติดแผลลึกอยู่มั่นใจในสามเปอร์เซ็นต์หรออืมเรียบร้อยมาคนเจ็บที่อยู่ไกลสุดน่าจะเป็น อ่ะได้ไงคนปั่นอยู่นู่น เอจะว่าไปผมไม่เห็นคอเด็ดเลยตั้งนานแล้วนะมาคนนี้ยังติด นั่นอยู่โอเคคนนี้เขารู้อ่ะไปว่าอะไรรู้ป่ะเขามาไปว่าเขามากันสี่คนเลยไงล่ะ <laughs> อ่าคนแรกดำดีป่ะไม่ผมไล่คนนี้ดีกว่าเพราะว่าคนนี้ มีสปินมาดิ โอเค มีหน้าต่างตามป่ะ เพราะว่าคนนี้แตะเครื่องแล้วผมไปว่าซ้ำได้ เอ้ยโอเครอก่อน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  ตามมาเอ้ยหลงไปเฉย เอ้ยเดี๋ยวผมกระตุกเฉยเมื่อกี้ทุกคนเห็นป่ะโอ้โหไม่งั้นคือคนนี้ล้มไปแล้วนะ อยู่ดีก็กระตุกเฉยเลย เอ้ยมีคนแรกเฟสจนได้ โอเครอบหน้าผมน่าจะต้องไปไล่ใครนะเควนตินแล้วผม โอเคคนเจ็บที่อยู่ไกลสุดนั่งฮิวอยู่นั้นเป็นเป็นใครนะเป็นเอด้าผมนั่งฮิวนั่งฮิวอยู่นี่ดีเพื่อนเราอยู่นี่ไม่เห็นตัวแล้วปะอ๋อสปินสปินฉีก มาเพื่อนอ่า บ้านเล็กยังไม่เสียหมายปะโอเคไม่เสียหมายผม มาดีปะ ผม ตามเลยปะโดดได้หรอ โอเคข้างในไม้อยู่ผมต้องดักต้องดักต้องดัก โอ้โหว่าจะดักก่อนคมโอเคไม่ต้องละไล่คนนี้ก่อนก็ได้ เอ้าอ๋อนี่ไงคอเด็ดเพิ่งจะเจอหน้าค่าตา โอเค จิ้มมาเอ้ยคนนั้นอยู่นู่นโอเคไม่สนไม่สนไล่คนนี้ก่อน เพื่อน ตัดหน้าปะโอเคหลอกรอบนึงอืมหลงแล้วผม ไม่จะโดดว่าต่างตามเธอไม่โดยดีเลยคือไม่ค่อยมีใครแบบ หายเจ็บอ่าใกล้ๆเราเลยอ่ะโอเค คนเจ็บที่อยู่ไกลสุดอ๋อนี่นี่คนนี้คนนี้คนนี้ รู้สึกว่าตานี้จะเป็นสปริงหมดทุกคนเลยนะมาดีเพื่อนไม่ดีเสียงหัวใจเราใช่ไหม มาผม ล็อกอ่าเรียบร้อยโหลดแล้วผมมาคนนี้สปินน่าจะลงแล้วป่ะคิดว่า อืมคนเจ็บที่ อยู่ใกล้สุดจากเราอ๋อปั่นอยู่เครื่องนู้น คือตอนนี้ไม่รู้ว่าใครใกล้ตายมั่งแล้วอ่ะโอเคเอทีอยู่นี่ผมอ่าเอทีป่ะเนี่ยเอด้าเอด้าโอเคโอ้ยสปินทุกคนเลยโอเคสปินนี้วิ่งตามเลยผม อ่าไหนๆป้าเล็กก็คือเสียไม้ไปละเอ้ย ไม่ให้ไปไม่ให้ไปทันไปเนี่ยเอาอะไรไปทันก่อนวะ โอ้โหปิงอย่างดีจัดคนนี้เพื่อนฉี่ปะ อ่าเขาฉีกมานี่ รอก่อนรอบนึง โดดจริงเหรอเนี่ยโอ้โหนึกว่าไม่โดดอุตส่าห์หลอกสักขนาดนี้ โอเคโดดเงียบไปแล้วผม มาเปิด skill ไล่เลย อ่าบนไม้ได้ก่อนปะไม้ข้างที่ไม้โหดด้วยนะ เฮ้ยไม่ยอมวนด้วยคือมั่นใจว่าจะเองว่าจะเล่นได้ เดี๋ยวเพื่อนโดดต่างก่อนคมๆรอบนึง ไม่ยอมโดดอีก ล็อกอ่ามียืนดูด้วยนะคนนี้อย่างสุดอะ คือแบบเท่มากเลยคนเนี้ย คนนี้ยังไม่ตายผมเพิ่งโดนแลกเฟสมา นี่ไงยังไม่ตายอ่าคนเจ็บที่อยู่ไกลสุดเป็นคอเดตครับผม โอเคคอเดตชิกนู้นโอเคผมเปิด skill ไล่เลยผมมันวิ่งไวอยู่ละ มาแล้วผมจะอ้อมมาตรงเดี๋ยว โอ้โหทำไมปั่นไฟกันไฟชิบหายขนาดนั้นวะน่ะ โอเคลอยลอยนี่ลอยนี่ลอยนี่ นี่ได้ยินเสียงเจ็บอยู่ เต้นี่ <laughs> โอเคหลังจากนี้คือทุกคนก็ อ่าตายหมดแล้วแล้วก็ผมไม่เห็นออร่าคนเจ็บที่อยู่ไกลสุดอีกแล้วอ่ะ คือไม่รู้ว่าคนนั้นเป็นมือถือหรือเป็นใครแต่มันมีคนเดียวปะเป็น เป็นเควินตินอ่ะแต่ผมไม่เห็นออร่าเขาเฉยอ่ะ จกหลังมาโอเคเพื่อนตามมาเลยสปินผมจำได้รู้รู้รู้ผมรู้คนนี้สปิน ไม่โดดหน้าต่างกันอ่ะ จะเล่นอยู่นั่นสปินสปินโอเคต้องฉีกโอเคแต่ไม้มันไม่มี เอ้ยแต่ก็น่ามีอยู่นี่หว่าเพื่อน พับดิเออนั่นแหละ <laughs> เอาไงต่อเพื่อนโอเคหลังนี้คืออย่างที่บอกทุกคนคือฉีกหมดละไม้ข้างๆก็มีไม่โอ้โหไม่ไป เนี่ยไม้ข้างหลังก็มีนี่คือแบบโลกเกิน จำไม่ได้ว่าคนไหนไม่เคยแขวนเสาขาวอะ คนนี้ปะไม่รู้แหละแต่แขวนตายไปละ ที่ทุกคนดูดิผมไม่เห็นออร่าคนเจ็บที่อยู่ไกลสุดจริงนะอยู่ไกลเกินหรอหรือว่ายังไงแต่รู้แค่ว่าเอด้าอยู่ข้างหน้านู่นน่ะมาโอเคว่าผมไล่ก่อนดีกว่า คือตอนเนี้ยอย่างที่บอกคือทุกคนคลิปหมดละน่าจะชิวๆแล้วผม แล้วก็แต่ละคนตอนเนี้ยคือ เขาเดินกับสปินอยู่ เมื่อกี้ได้ยินเสียงเอด้าอยู่ใกล้ๆนะโอเคในเมื่อเขา นี่สปินฉีกผมก็ไล่เลย ไอเซตตัวหน้าต่างไว้นี่คือแบบ คือไม่เล่นดีๆได้เล่นแค่แบบช็อตต้นเกมแค่นิดเดียวเลยจริงๆนะ คือ แค่นั้นเลยจริงๆเฮ้ยไม่ยอมครับไหมทำไมไม่ทุกคนแบบ โอ้โหขี้เดียวกัน นาทีสุดท้ายขนาดนี้เมื่อกี้เขายืนนิ่งอ่าเพราะว่าเขารอกดขวดนะแต่มันไม่ทันนะผม โอเคโอเคมาหานี่ก่อน เนี่ยอ่านี่ไงนี่ไงโอเคก็ moonwalk กลับมาเรียบร้อยเพื่อน จบตานี้ก็ดีกว่าน่าจะมันๆละ ในเมื่อเขาไม่ยอมฮิวกันอย่างนี้ก็เอ้ยแด่ๆหลอกโดดสีด้วยอย่างเก่งอ่ะมาคนนี้เป็นสปีดผมกดตีไปเลย เอ้ย <laughs> เพื่ออะไรก่อน บ้าขอโมลิ เซอร์เทสดีก่อนไม่เข้าใจว่าทำไมมันมีเควนตินมีเนียกับใครตัวนะที่แบบ แบบเวลาเป็นคน taste ดี <laughs> โอเคไม่พูดได้ไหวโดนไปโอ้โหเพิ่งเห็นแต่ละคน <laughs> โอ้โหตอนนี้สปินหายในไวสปินสปินแล้วก็ดึงเพื่อนไวบอลไทม์โอ้โหแต่ละคนคือแบบอะไรสุดยอดกันนะแล้วจุดตีกันอย่างเยอะเลย <laughs> โอเคผมหูฟังนะครับโลโก้ดีเจครับบ๊ายบายจุ๊บ